วิธีการเช็คว่าเราผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนของเราแล้วหรือยัง ทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับอาเหลียงก็จะมานะครับ แบ่งปันความรู้นะครับ แบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ ทุกๆท่านนะครับที่ไม่รู้ว่า บัตรประชาชนของเรานั้นผูกกับพร้อมเพย์แล้วหรือยังนะครับสำหรับท่านที่เคยทำแล้วหรือว่า อาจจะยังไม่เคยทำนะครับ หรือว่าอาจจะลืมไปว่าทำหรือว่ายังไม่ทำนะครับ วิธีง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะครับว่า ทำกันอย่างไรนะครับ ไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราก็มาเปิดโทรศัพท์นะครับ หาแอปธนาคารที่เรามีนะครับ กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปแล้วนะฮะหลังจากนั้นก็ รอโทรศัพท์รันออกมานะครับ แล้วกดไปที่โอนเงินนะครับ กดไปที่โอนเงินนะครับ จึงออกมา ก็ปลดรหัสล็อกของเรานะครับรหัสล็อกที่เราตั้งไว้นะครับ หลังจากนั้นก็ ปุ๊บออกมาแล้วนะครับ ไปที่ พร้อมเพย์นะครับ ไปที่พร้อมเพย์นะฮะก็จะเด้งออกมานะครับ ให้เราใส่นะครับ รหัสนะครับ ใส่รหัส บัตรประชาชนของเรา รหัส 13 หลักนะครับ ก็ ป้อนเข้าไปนะครับ รหัส 13 หลักนะ ครับ ก็ป้อนให้ถูกต้องด้วยนะครับ 13 หลักนะครับนะ แล้วก็กดเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะฮะเราก็มากด จำนวนเงินนะครับ ในที่นี้เราก็กดแค่บาทเดียวก่อนนะครับ เพื่อเช็คดูนะฮะ กดเสร็จแล้วแล้วก็ เช็คดูตรวจสอบยอดนะครับ หลังจากนั้นนะฮะก็จะเด้งมาให้เรารู้นะครับว่า บัตรประชาชนของเรานั้น ผูกพร้อมเพย์หรือยังนะครับ ถ้าเราผูกพร้อมเพย์แล้วนะครับ ก็จะเห็นหมายเลขบัตรประชาชน 13 หลักของเรานะครับ หลังจากนั้นก็ออกจากแอปได้เลยนะครับ
เห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะฮะเพื่อนๆก็ ลองไป ทำดูนะครับ ลองไปทำดูไปเช็คดูนะครับ ตามวิธีการที่ได้ทำมาให้เห็นแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ